สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มา หนองวังวนอยู่พี่น้อง <laughs> เหมือนจะซื้อหรือหนองพี่น้องหนองวังวนบางบัตร150 บาทครับผม ครับ นี่ก็จะมากับทีมงานกันครับพี่ครับ มากันหาปลาครับวันนี้
ยกกันไม่ได้เอาเด้อแกจะดูปลาว่าตัวเล็กหรือตัวโต
ลองแย่
นั่นล้อปลาตัวเล็กจริงด้วย
ลองแย่อันนี้เอาเก้าศอกหาเส้นเอ็น
40
40ลงครับผม แต่ว่าน้องเขาบอกว่าปลาสอยลายครับพอดีมารับย่ออยู่หน้างานครับว่าปลาสอยลาย เดี๋ยวบางก่อนเอาหาเส้นลงก่อนพี่น้องครับว่าอย่างเอา2 เส้นเคิงลงครับผมเบิ่งสถานการณ์ก่อน
เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้ปลาสร้อยโดดไปแล้ว โอ้ดูปลาสร้อยปลาเบอร์สิ ตัวโตอยู่เลยล่ะ
เส้นยังอยู่อะ
6 เซนยังอยู่อ่ะคิดดู เอา3 เซนลงเลย นี่
นี่
มาแล้วมาแล้วมา
เปลี่ยนจะไม่เปลี่ยนมีค่าเท่ากันนะ
สวยด้านไหนเอานิ้วใส่ย้อย ดึงแล้วดึงแล้ว
นี่
นี่ปลาขยงอีกแล้ว ไม่มีโคตรพ่อโคตรแม่แย้งเลยอะ โอ้ คือกรีดดีแท้ละฝั่งนู้นอะ
ติดหรือไม่ติดผมร้องที่กล้าไปอะ
เออ มาแล้วเอา
โดดไปแล้ว โอ้
โอ้ ใบแยง
เอาดักขยงนะฮะ รุ่นนี้เรา ปึ๊บปึ๊บมาแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีก
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ปลาขยงมาอีกแล้ว
แล้วปลาขยงมา
ปลาขยงมาอีก2 ตัว
ความหวังหมู่บ้าน
อะไรเคลียร์ออก
ปลาขยง
เอาปลาซอย กินปลาซอยเอามื้อนี้
เรียบร้อยแล้ว เอาปลาสร้อยแล้ว
อุ้ยอุ้ยปลาอะไร โอ้ เกือบ เกือบออก
เกือบบอก ไปดู
อุ้ยปลาโด ปลาโดปลาโด ออกไปเลย ออกมาน่ะ
ยัง
ยังอยู่เหรอ
โอ้ยไปอีกแล้ว โอ้
ปลาขยง เอาไม่เอาไอ้นั่นรองข้างหลังนั่นน่ะ
เดี๋ยวพี่ ได้แล้ว
ยัง ไปหยอน้อยเดียว อุ้ยอุ้ยมาแก้วมาแล้วมาแล้ว โลออกหมด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาหัวไปครึ่งตัวแล้วครึ่งตัว <laughs> กระเดกกระเดกกระเดกตุ๋ม
ไปก็ปลาโตนะ
ปลาอะไรกันอะ อุ้ยไปแล้วนะลม อู้อู้
มาสองเหลือหนึ่ง
เอาโหลดไปแล้ว ยังเหลืออยู่โอ้โหสองตัวตัวโตเลยนะ
หลายครับพี่น้องปลากระจก
ปลากระจกเยอะแยะเลยอะ
ไม่ได้ปลาขนาดใช้งานมันยังนักเลย
<laughs> หมดแหล่งงานเลยไง
เห็นแวนยังมันเนี่ย ใส่เตา
โอ้ตาวี
อะไร
ปาดโอ้หนึ่งสองสาม
โอ้โหโดแท้
สีขาว220
ๆนั่นแหละเตรียมยาเตรียมพอมาแล้วใช่ไง
เนื้อมันได้ลองหนังหนังได้ลองหนอง
ทิ้งไว้แต่รู
ไง เตรียมปอมาแล้วไม่ใช่ไง เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เก็บทีละตัวเนี่ยเอา
อ๋อ
กี่เซนอ่ะ
2 เซนครึ่ง เอา
แย่แล้วน่ะ มันไม่ดินแหลง
มาดูเข้ายอ ยอ เขาเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะเซนทีด้วยนะน่ะ
หอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ
กระแยงนะกระแยงตรงมือ ระวัง
หนองวังวนพี่น้องเอ้ย บัตร150 บาทปลาสอยกับตัวงามพี่น้องเอ้ย ปลากระแยง เด็กแกงอยู่ครับผม นะ มันมาบ่หลายพี่น้องจะเปลี่ยนจากหาเส้นมา4เส้นก็ บ่ต่างกันเอ้ยบ่ต่างกันเลย มา2เส้นครึ่งอะเปลี่ยนหาเส้นมา2เส้นครึ่งบ่ต่างกันเลยครับปลามันก็
อืม หามันไม่มี
<laughs> มีอยู่มีบ่หลาย บ่ได้ปลาใหญ่เลยพี่น้องทีมงานที่ไปนำกันมีนาโรมครับได้ ปลากายบ่ตัวหนึ่งประมาณโลนี่ละมั้งครับ
อืม
ประมาณนี้แหละ
อืม
ก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่หมานบ่หมานครับ
อืม
พุ่นน่ะปลากระจก หลายคัก <laughs> เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับจังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม